เปลี่ยนเป็น Localizer เรียบร้อย Mayday Mayday <laughs> เข้าขึ้น เข้าขึ้น เอ้ย ความสูง สวยแล้ว เฮ้ย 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 คุมไม่ได้เครื่องตก เฮ้ย มันไม่เลี้ยวด้วย ดูดิ แย่แล้วตะวุ้งเออ เรียบร้อย Mayday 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 call one one six niner ด่วน เครื่องมีปัญหาตกซะแล้ว เออ โอ้อุตส่าห์โอ้หายท้องเลย